สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับจากกรณีกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นนั้นได้เผยแพร่สมุดปกขาว เรื่องของทิศทางความมั่นคงประจำปี 2565 ซึ่งเนื้อหาสำคัญรวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนซึ่งยืดเยื้อมาตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงและแสดงความกังวลว่าการใช้มาตรการดังกล่าวนั้นจะยิ่งกระตุ้นความไม่มั่นคงข้ามช่องแคบหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านจีนกับทางด้านไต้หวันนั่นเองนะครับขณะเดียวกันมีการระบุอย่างตรงไปตรงมาด้วยว่าจีนรัสเซียแล้วก็เกาหลีเหนือ ญี่ปุ่นถือเป็น ภัยคุกคามด้านความมั่นคงของรัฐบาลญี่ปุ่นและยกย่องคำกล่าวของโนบุโอะคิชิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นว่าตอนนี้ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศในแนวรบส่วนหน้ารายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านซึ่งมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครอง การเผยแพร่สมุดปกขาวประจำ การเผยแพร่สมุดปกขาวประจำปีนี้เกิดขึ้น1เดือนก่อนที่นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะยื่นเรื่องต่อสภาในเดือนหน้าเพื่อขออนุมัติการปรับเพิ่มงบประมาณสำหรับกระทรวงกลาโหมอีก2เท่าจากปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 0.95% เพิ่มเป็น 2% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP ซึ่งจะเทียบเท่ากับเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั่นเองนะครับ ล่าสุดนั้นทางด้านหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็กล่าวถึงการเผยแพร่สมุดปกขาวด้านความมั่นคงของรัฐบาลญี่ปุ่นประจำปีนี้ว่าคงเป็นการกล่าวหาและใส่ร้ายป้ายสีต่อการขับเคลื่อนนโยบายอันชอบธรรมของรัฐบาลจีนอีกทั้งยังเป็นการกล่าวเกินจริงในหลายประเด็นและมีเจตนาแทรกแซงเรื่องไต้หวันซึ่งเป็นกิจการภายในของจีนจีนมองว่าประเด็นสำคัญที่แท้จริงของสมุดปกขาวเล่มนี้คือความต้องการของรัฐบาลของทางด้านฟูมิโอะคิชิดะในการให้สภาอนุมัติงบประมาณกลาโหมเพิ่มเติมมากกว่านะครับ นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านจีนนั้นก็ออกมาตอบโต้กับเรื่องราวงบประมาณด้านกลาโหมของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับคือความต้องการของนักการเมืองความต้องการของรัฐบาลนั้นต้องการให้สภาอนุมัติเนี่ยนะครับงบประมาณแล้วก็ให้ประชาชนนั้นเนี่ยมองไปในทิศทางเดียวว่าญี่ปุ่นนั้นกำลังมีภัยคุกคามโดยเฉพาะจากจีนจากรัสเซียแล้วก็จากเกาหลีเหนือแต่ว่าการกล่าวอ้างตรงนั้นเนี่ยครับกลับไปพาดพิง แล้วก็ ไปทำให้ทางด้านจีนนั้นเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะครับทางด้านหวังเหวินปินก็เลยได้มีการออกมาตอบโต้ไปยังทางด้านรัฐบาลญี่ปุ่นในทันทีนะครับกับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นก็บอกว่าญี่ปุ่นนั้นเนี่ยกำลังแทรกแซงกิจการภายในโดยเฉพาะการไปกล่าวพาดพิงเรื่องของจีนกับไต้หวันซึ่งจีนมองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่มาโดยตลอดนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามแล้วก็ช่องTHA Internewsนั้นเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสาร ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศนั้นก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ